ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วกับอีสานคักโพดเปตองครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษาสีครับ ชมการแข่งขันเปตองประเภททีมสามคนครับ คู่แรก ทีมแรก ก็ มี ปลาหวาน ปลาหวาน ตาปี ปลาหวานตาปีพี่แร่ใช่ไหม อีกทีมหนึ่งก็ตาจอยตาตั้ม
ป๋าตั้มป๋าหวานผม
ใครใครพูดนะ ปลาหวานตาตั้ม ปลาแร่อ่าอีกทีมก็ ปลาสี ตาจอยพิสิทธิ์ครับผม ปาปีปาปีโทษทีครับอ่าปาปีเข้ามาไม่เปลี่ยนครับ สวยงามครับพิสิทธิ์ตีดังโพะ
คือมันบอกคือบอกคาวะ
<laughs> เต็มใบไปมันไม่ได้เสียบ
มันครึ่งใบอะดิ
<laughs> อ่าป๋าทำเข้ามาเปลี่ยนได้สวยครับโอ้โห อยู่ห่างแก่น ไม่ถึงสิบเซน อ่าครับมือตีครับล่อมือตีออกก็หมดว่างั้น เอาอีกแล้วตีเปลี่ยนอีกแล้ว สองแต้มคาอยู่ครับ ก็ใช้สกอร์เจ็ดแต้มเกมนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับใครที่จะมาเล่นก็มาได้ครับ
ช่วงนี้ยังอย่าคนต่างจังหวัดอย่า
อย่า อ๋อ ต่างคนต่างจังหวัดอย่าเพิ่งมาว่างั้นครับ
ให้หมดโควิดก่อน ไม่กลัวมาติดไฟไม่ใช่อะไร
<laughs> ให้โควิดหายก่อนว่างั้นแล้วค่อยมา อ่าครับผมตาตั้มเข้ามาเปลี่ยนได้สวยครับตาจอย เลยไปครับผมเลยไป
ครับ
มาครับ
เรียบ
โอ้โห อมแก่นพี่แร่ต้องตีเปลี่ยนอย่างเดียวครับ
สามได้เลย ลูกเขา ตีเปลี่ยน
ตีเปลี่ยนครับเจ็ดแต้มเกมครับ ใครชนะก็ผ่านเข้ารอบไปใครแพ้ก็ตกรอบไปครับ พี่แร่มือตี อืม
เปลี่ยน
เบี้ยวไปนิดเดียวครับ โอ้โห
โดนแล้ว
เอาครับหนึ่งแต้มครับตีนับหนึ่ง
เฮ้ยไม่ได้ จริงเหรอ
เอาครับได้หนึ่งแต้ม เปล่า ครับเรามาชมกันต่อครับไม้ที่สองครับ
เราไม่ ไม่เราไม่ลงอ่ะ อะไร
รออีก
เอ็ก
ทำอะไรไม่ได้
จ้างขายป่ะ
เอ็ก
ขาย
ก็นั่ง
จ้างเรารับจ้างมาครับ
มาครับผมมา
ผมไม่จัดการเลย
ป่าหวานขึ้นนำมาหนึ่งศูนย์
เดี๋ยว จางเดี๋ยว นี่ผมเคยทำให้จางทุกวันอะ
อืมเข้ามาอยู่ในโซน
แกนเรานี่หว่า
ครับปีจะเข้าเปลี่ยนไหมหรือ
ผมตีเขาร้อยลูกนะ แล้วโดนโดน
ตกมาวิ่งผ่านมายังไม่เปลี่ยนครับผม
ตอนแรกผมก็แรกพี่เฟิร์สผมผมบอกพี่เฟิร์สนำให้ด้วย พี่เฟิร์สเป็นพยานผมได้เลยผมผมนั่งผมตีลูกบ้าง
ยังไม่เปลี่ยน drop มาใหม่สวยงาม เปลี่ยนครับ ไป
พี่เฟิร์สกันเป็นไงบ้างวันนี้
บอกไม่เข้ามาเล่นเปตองนะ บอก
อยู่ในบ้านอยู่เลย
ไม่เข้ามาเล่นเปตองวะ
จุกจุกจุกท้อง
เพิ่งเป็นเมื่อวานเหรอจ๊ะ
ปุ้งขวา
ก็กลับแล้ว
เย็นเนี้ย
ไปนิดเดียวครับ
อ๋อเมื่อกี้นะ
บาย
ต้องตีซ้ำ
รอบรอบประมาณสี่โมงเขาทักมาไอ้ป้า
จุดเดิม
บอกไอ้ป้าเป็นไรเดินชน
เอาแล้วครับ
มีของเสือบ้างนะ
เอาแล้วป๋าปีเออป๋าหวาน
ไม่ไปด้วย
ฟางตัวใหญ่เลย
ไม่ขนลุกเลย
คนกี่
จะเข้าเปลี่ยนไหม
เออคนกี่อะ
ไอ้เฟิร์สกระเด็นเลย
ตื้นแล้วครับตื้นแล้วครับตื้นเกินไป
เข้าหมู่บ้าน
รถเยอะ
กี่โมง สี่โมงหกล้อ
สี่โมงตอนเย็นรถเยอะ
ไม่ใช่หรอกรถขวาเขาจอดแล้วหกล้อเขาจอดให้คอนเทนเนอร์เข้าหมู่บ้านแล้วไอ้พวกนี้มาซ้าย
มันพวกนี้ไม่เบามันไม่ค่อยเบาไง
มองไม่เห็นนะมันก็ต้องสัญชาตญาณรถขวาจอดเนี่ยแสดงว่ามันต้อง
มันต้องเบาแล้ว
มัน
มีรถเข้ามาแล้ว
เข้าช่วงมันต้องลิกชะลอเนาะ
เราไม่เห็นไม่ได้
ต้องเบาแล้ว
ชะลอนิดนึงไม่ใช่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป
มันเสียเปรียบ
ตีผิดลูกครับผมต้องเข้าแล้ว
แต่ไหน
อ่ะแต้มหนึ่งศูนย์อยู่ครับ
เริ่มมาเนี่ย
เพิ่งเริ่ม หนึ่งศูนย์นี่ ตัดตาม ดรอปมาตก ตื้นไปครับ
ตีแก่นเลย
เราทำแต้มอย่างเดียวครับเหลืออีกสี่ลูก
ตีแก่นได้สามเข้าได้ห้าคิดเป็นแบบไหนเล่นเป็น
อ้าวยัง
คู่นั้นออกได้สองไหม
ยังหนึ่งแต้มอยู่ครับ
พิจิตรพิจิตร
ถ้าคู่นั้นออกได้สองไหมออกคู่เดียว ไม่ได้อีก
พิจิตรพิจิตรเดียวเนี่ยพิจิตรพี่ตีแก่นขึ้นไปข้างบนเลยตีข้างบนเอา
โอเคจัดให้หนู จัดให้
ได้หกแต้มเกมเลย
ห้ามบอกครับลูก
ไม่โดนเลยดิหนู
อ๋อครับยังอยู่หนึ่งแต้มอยู่ครับผม ได้ไหมสอง
อุ้ยสองไหม
สองสองมั้ง สองลูกขาวออกก่อนเนี่ย
อ่าได้มาหนึ่งแต้มเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับ เรามาดูกันต่อไม้ที่สาม
ฟังกูคู่นั้นฟัง เตะขึ้นมาได้แล้วตีตรงนั้นนะ เนี่ยเมื่อกี้ตอนนั้นกัน
ลูกใกล้เกิน
ตีบอกว่าดอกได้
แพ้ลูกใกล้
บอกให้ตีแก่
เอาครับ ป๋าปีจะเข้ากลุ่มแก่นแล้วครับผมโอ้ยตกต่ำไปครับยังห่างอยู่
ไม่ใช่ทีมใครมั่ง
ป๋าหวาน
สามคนเลยนะ
จะเข้าเปลี่ยนไหม
เข้าเปลี่ยนแล้ว
ดรอปมาไม่เหลือครับเปลี่ยนห่างห่าง ห่างห่าง ป๋าปีขอแก้มือครับสวยงามเอาละครับลูกต่อลูก
ไม่ใช่ของหวานก็ได้เป็นแปด
โดนแล้วล่ะตะปี ไหนจะโดน
ลูกต่อลูก
โดนแน่นอน
เต็มใบครับผมสองแต้มตัดตั้มเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้ว มีเสียวครับ
ต้องไม่ตี
เอามาตีใหม่ว่างั้น
ตีรถหน้าลงมาตีนะ
เออต้องตั้งกฎกันให้
เขาวางมือตีอยู่คุณเป็นมือเสียบแล้วมือตียังไม่ตี
<laughs> มาครับ
ใส่เลยโป๊เลยไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนโลกใส่เลย
นับหนึ่งยังไม่ถึงสิบเลย
ใส่เลย ไม่ต้องไปสนโลก
เอาตับตามตีตับสองอย่างเดียว เอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้ว สองครับ เอาครับตาจอยเข้าเปลี่ยน เอามันยังไม่เปลี่ยน เอาแล้วครับเอาใหม่เอาใหม่ พิสิทธิ์ มือตีต้องมาเข้าแล้วครับต้องเข้ากลุ่มเสียสองอยู่ เอายังเสียสองอยู่ครับ สอง
หลุดหมดเลย
สองแต้มอยู่ครับผม
หลุดหมดเลย
สองแล้วสองแล้ว ไม่ให้หรอก
เข้ามาครับ ทำแต้มได้ไหมครับทำแต้มได้ไหม
ได้ก็เข้ามา
แต้มได้ไหม สามแต้มน่าจะได้หรือเปล่า ได้ลุ้นกัน เข้าเหลืออีกสองเม็ด
เฮ้ย สีหน้าแพ้ไม่แพ้เข้าได้คนสีแรกเข้าไม่ได้
อ่าได้แค่สี่หรือเปล่าครับผม
พักหยุดเลย
ให้สาม
เอาครับได้สามแต้มออกนำไปเป็นสี่ต่อหนึ่งครับ ชมกันต่อ
เฮ้ยปะปีเอาจริงยังเนี่ย
ตาย
เปตองคลองสามครับ
เป็นอะไร
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษาสี่ ออกกำลังกายยามเย็น ป๋าปีจะ ป๋าหวานครับจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแก่นก่อนครับ
ตั้มนั่งอยู่นู่น ไปตั้ม ไหน
ใช่
ย่างหมูอยู่
ไม่รู้อะไรที่จำมา
ย่างหมูแต่เย็นย่างคอหมูย่าง
ไปกินหมูย่างดีกว่า
กินหมูย่างดีกว่าไม่ตั้งถือ
อ่าครับเข้ามาอยู่ในโซนครับ ประมาณสี่สิบ
ว่าง
สองข้อ ข้อเท้ากับ ข้อบ
โอ้สั่งมันเมื่อไหร่จะได้กินมันไปกินหมูกัน
ยังไม่เปลี่ยน
ทำคนเดียวนี่เห็นแก่ตัวนะ
ไป ไป
ข้อฝ่า
รถเอฟ
ฮะ
เอฟ
ตาตาม
รถคว่ำรถชน
ที่ไหนนี่
น่าจะผ่าคืนนี้
หน้าไทยสมบูรณ์
เรียกว่าเอา
วันไหนวันนี้เนี่ย
น้อยแต่
ไก่เฟิร์สเฟิร์สกระเด็นลอยเลย
เฟิร์สจุกนี่
ไก่เฟิร์สจุก
ยี่สิบ
เฟิร์สกลับ
เอาเข้ายี่สิบ ตีเข้าได้ไม่ได้
อ่าครับ เปลี่ยนครับผมตาตามตีเปลี่ยนอย่างเดียว
ปล่อยให้ลูกเดินเล่นรถไม่ได้อันตราย
ของสามเนี่ยมือใหม่ยังเรียบร้อยเลยนะ
อืม
มือเก่ายังจะ เออ
แค่พี่มาจักรยานนี่ก็ กลัว
มันต้องอาศัยประสบการณ์
กว่าจะได้ข้ามโอ้ย
ประสบการณ์ สองคา เอาครับผม ยังไม่เปลี่ยนครับยังไม่เปลี่ยน ตาจอยต้องเข้ามาเปลี่ยนให้ได้ครับผมอืม
เปลี่ยนแล้ว
ไม่แน่ครับไม่แน่
ลูกไหนได้
เขาได้ทั้งสอง
สองอยู่ครับผม
ตีลูกร่าง
น่าจะยัง
ไม่เปลี่ยนอยู่
เปลี่ยนครับผม เปลี่ยนเปลี่ยนเอาแล้ว
ตรงไงเป็นอยู่ที่
ไม่ให้ดำเลยนะพุง ข้างในอ่ะ โอ้ดำไม่ได้ดำมันเหม็น แล้วก็ไอ้ข้างนอกพอขูดเสร็จเสร็จเอาเนี่ยเอาสกอตไบรท์อ่ะ ถูไอ้คราบดิน
อ้าวสวยกว่าเดิม เอาละครับ ตีนับ เต็มใบยังไม่เปลี่ยน
ตายเอาหวานตีเปลี่ยน
เอาละครับป๋าหวาน
เปลี่ยนอะไรบ้าเหรอ ต่อให้สองเซนจะตั้ง
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ ยังไม่
สวัสดีจ้าเด็ก
ไฟฟ้ามาแล้วเว้ย
หาครับตีเปลี่ยน
ไม่เอาหมวกมาอีกล่ะ
เออลืมแก
หมวกใครหมวกสดาเหรอ
ซาร่าเมาไม่รู้เรื่อง
ใครเมา
ทิ้งไว้หมด
บ้าไม่ใช่เมา
ซาร่า
มันลืม
ไม่ลืมอ่ะเมา
อ่าครับ
โอ้โห
เละเทะ
ซื้อเอ็ดตัวแบนจะได้เด็กกินกันเนี่ยแป๊บเดียวหมด
ตีหรือจะเข้าน่าจะตีเต็มใบ
โอ้ยพูดเกิน
โอ้โห
แบนอะไรแก
แต้มเดียว
ได้กี่แต้ม
แน่นด้วย
ได้สองแต้มหรือเปล่า
ถ้าแบนก็เมาแล้ว
นี่แพ้ลูกนี้
เป็นไงตอนนี้เป็นไง
อ๋อครับได้แต้มเดียวครับผม
เจ๊งไงนี่
ฮะ
เจ๊ง
อ่าได้มาหนึ่งแต้มครับ เป็นเท่าไหร่ เป็นห้า ห้าต่อหนึ่งครับ
เนี่ยสวยเลย
ห้าต่อหนึ่ง เอาครับ เมื่อกี้ได้มาหนึ่งแต้ม
เปรียวจริงยัง
ป๋าหวานจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแก่นต่อครับ
เล่นนะผมยังไม่ได้ตีเลยนะ
อ้าว
เข้าเดียวเลย
มาครับ
รอใส่ชิ้นสนามนี้เนี่ยพรุ่งนี้ผมจะหัดเล่นสนามฝั่งนี้
มา อืมห่างๆครับห่างๆห่างๆ
โอ้ยเข้ามาแล้ว ดี เข้าเลย
พี่หมวด
สบายสบาย
พี่หมวดไปไหนแล้วล่ะ
ห่าง
แล้วผมยังไม่ได้ตีสักใบเลย
เออนี่แหละ
ๆเปลี่ยนครับ
สวย
เอาครับ
ได้ห้าแต้มแล้วผมยังไม่ได้ตีสักใบเลย
ป๋าหวานจะว่าไงระยะแปดเมตร ดรอปมา
ยัง
เปลี่ยนไหมครับ
ฮะ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็นตะตั้มเข้าวะ
<laughs> ยังไม่เปลี่ยนว่างั้นครับ ยังไม่เปลี่ยน
น่าจะเปลี่ยนนะ
เอาวัดมาขวดอย่างเดียว
เอาจิตสเตป
ยังไม่เปลี่ยนครับ ยังไม่เปลี่ยน เอาครับ ตีเปลี่ยนครับผม ตีนับสอง
เข้าเลย
ออกแรงหน่อย
ครับ ตัดตั้มครับ ตัดตั้ม
ตีมันจะเปลี่ยน
หนุ่มพิจิตรครับ ชั่งน้ำหนักมา นิ่งมากครับผม
แต่ไกลๆตี
โยน
ไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ถึงโดนเลยอย่า
ตีเสียลูก
เลยครับ เลยไป
น่าตีตีเลยเนี่ย เสียลูก
มึงหนาวหรือมึงหอน
เอาไหมครับ
มึงหนาวหรือมึงอ้อน
อืม
เมื่อกี้ลูกแรกอะตีถึงก็
ตีเปลี่ยนครับผม
ไม่ไม่ถึงบอกแล้วออกแรงหน่อย
ปีเอาเข้ามาทำไม
ผมรู้ว่าพี่ตีไม่
เดี๋ยวก็หัวแตกลงนะ
น่าจะตีเปลี่ยน
นี่มันต้องตีอย่างนี้ยก
อื ม
ใช่แล้ว ตีอย่างนี้เหรอ
มันต้องยก
ตีข้ามแล้ว
มันต้องยกให้ถึง
สวยงามครับน่าจะเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยน
วัดดาวตะวัน
เหลือไปเดียวแต่แรกเลย
ว่าอย่างไรตีหรือเข้า
ตีรับสามรับสี่อ่ะ
เออ
อ่าบังคับตีก็ตีว่างั้นครับพี่แร่ เอาครับท่านผู้ชม
แม่น้ำเจ้าพระยานะ ใต้สะพาน
ไปดิ
อ้าว
ไปเมื่อไหร่อ่ะ
วันไหนก็ได้
อย่างไร
ไม่ใช่อบลอ่ะ
น่าจะ
ไม่ใช่มีวันอบลอ่ะ
ตี อ
ไม่ไม่ไม่คือ
ืม
ถ้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เรา
นิดเดียวครับ
เรามีประชุม
เข้าทำแต้มอย่างเดียวครับป๋าปีกับตาจอยได้หนึ่งแล้ว
เอาพี่ในไลน์ไม่ดู
ถ้าเข้าได้อีกสามเม็ดก็สกอร์ก็ไปอยู่ที่ห้าต่อห้า ขึ้นอยู่ มาพลาดไป
ไปว่าพรุ่งนี้
พอเวลานัดประชุมก็ไม่มา
หนึ่ง
ไม่ใช่ไอ้นี่ไปไปอบตเขาก็จะ
เอาครับ ตาจอย
มาประชุมตรงนี้
ว่าไง
นี่ ผมอยู่บ้าน
อย่างหนึ่งอยู่ครับอย่างหนึ่งอยู่
ไปบ้าตกปลา
อย่างหนึ่งอยู่
กลับมาสามโมง
ขึ้นอยู่กับลูกนี้ครับโยนทิ้งก็ไม่ได้เสียแต้ม <laughs> จะได้แต้ม ได้มันหนึ่งครับตามมาติดๆเป็นสองต่อห้า
ไปกี่โมง
ครับมาชมกันต่อครับผม สกอร์ ตามมาเป็นสองต่อห้า ใช้สกอร์เจ็ดแต้มเกม ป๋าไป drop มาสวยงามครับวิ่งมาหาแกน
อะไรของเขาวะนะ อ๋อทีมเดียวกันนี่หว่าโอ้เยี่ยมกูตกใจ
มีการเดินเก๊กด้วยนะ
ที่มาอยู่คนละทีม
เออ
เออเดินเก๊กท่าด้วย
ลงแปะ ลงแปะไปลงบนหินที่หัวล่อให้
ได้มันนี่มาแล้วนั่นน่ะ
มันไปลงในหลุม
สองรอบแล้วน่ะ
มีการเดินหล่อด้วย
ได้
เออ
ลงไปลงในหลุมเมื่อกี้
ว่าเล่นไปด่าไปด่าตัวเอง ไอ้เหี้ยอย่างงี้
<laughs>
อะไร
มาตาตั้มจับ
ครับ
อืม เอาแล้วครับ
ครับ
เต็มใบ
แรกเนี่ยต่ำ
เอาลูกนี้จะเดินหล่อได้ป่ะ
อ่า
เอาแบบเมื่อกี้สิ
เออแบบเมื่อกี้ดิ
ของแท้เปล่า
ครับ
เอาตบมือ เปลี่ยน
เออเดินหล่อได้ด้วย
ระวังเข้ามา
เปลี่ยน
แบบแบบแบบ
ครับ ดรอปมา
อุ้ย
อืม ยางแล้วครับยางครับ ดรอป ตุ๊บ
เฮ้ย
ใช่แล้วล่ะ เปลี่ยน
รุ่นอายุแปดสิบแปดเลย
ปีสิทธิ์ครับผม ลูกนี้น่าจะตีติด
โดน
แล้ว
โอ้โหเชี่ยช็อต
โอ้ย
ตีปากตี
เปลี่ยนอยู่
โอ้โห
ปากด้วย
ตีปากด้วย
ถ้าไม่เปลี่ยนแล้วก็ตายเลยเนี่ยเจ๊งเลย
ก็ตีแทนที่มันก็ต้องเปลี่ยนดิ
ตีรับสองไอ้ตีรับสาม
สาม โอ้โหมันงับตรงเต็มเด็กเลย
ตรงเป๊ะแหละ เอาคืนว่างานเอาแค่เปลี่ยน เอาแค่เปลี่ยน
ตีสามลูกเอาสี่แต้ม
ตะจอยดรอปมา ตื้นไปครับตื้นไป
ไม่ตัดด้วย เยี่ยม
ไม่บอก
เปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนเหรอครับ
พอวัดเลย
จอร์ปาโล
ไหนซื้ออะไรมา
ตีไปโทษตีเกียรติ
ยังไม่เปลี่ยนครับยังไม่เปลี่ยน
เมื่อสองวันที่ผ่านมาโคตรหนาวเลย หนาวกำลังดี
หนาว
ผมผมก็กัดอยู่เลยโคตรหนาวเลยด้วยที่สามที่สี่
ครับ
บอกเตรียมให้ขวดมาไปถึงไหนแล้ว
เอาเกม
โอเคเว้ย
เข้าเกมว่างั้นจะทำได้ไหมครับจะทำได้ไหม
เข้าได้เข้าได้หมด ถ้าจะเข้า
จะทำได้ไหมเข้าเกม ดรอปมา
ไปแล้ว
อ้าวยังไม่เกมครับได้มาแค่หนึ่งแต้ม เอาครับได้มาหนึ่งแต้มออกนำไปเป็นหกต่อสองครับผม เปลี่ยนเป็นปลาหวานมาคุมแก่น เข้าได้สวยไหมครับมาลุ้นกัน อ้าวเลยแก่นมาเยอะเลยครับประมาณสักเมตร ปลาปีเปลี่ยนครับผมเปลี่ยนห่างๆครับ อ่า เปลี่ยนห่างๆเข้าเกมอย่างเดียว มาสวยงามครับเอาละมือตีได้ออกโรงแล้ว สวยงามครับโอ้โห ตีสไลด์เสียบ <laughs> สวยงามครับผม
สีแดงตาย
สวยงามครับพาแก่นขึ้นมา น่าจะตีเปลี่ยนเหมือนเดิมครับ เกมคาอยู่ครับผมเกมคาอยู่ ให้ป๋าปีเข้าดีกว่าว่างั้น ป๋าปี
วาบเข้าไปกินเข้าไปดูดูลุกลุกลุก
<laughs> ลุ้น ลุ้นครับลุ้น พิสิทธิ์ตี เต็มใบโดนตัวเองครับผม โอ้ เกมคาอยู่ครับผมสองลูก เกมตรงแล้วครับผมแต่ ไม่ข้ามลูกตัวเองครับ ตาจอยต้องเข้าเปลี่ยนให้ได้ครับเปลี่ยน ครับต่อชีวิตได้อีกหนึ่ง
ยี่สิบ
ตาตามครับตาตามจะว่าไง ตีเกมอย่างเดียวครับไม่ต้องสนอะไรแล้ว
อ่าอะไร
เปลี่ยนว่างั้นครับเอาละตาจอยขึ้นอยู่กับตาจอยครับจะต่อได้ไหมหรือว่าจะจบแค่ตรงนี้ครับ ขึ้นอยู่กับตาจอย เข้าครับผมดับมาไม่ถึงครับจบเกมไปครับ ป๋าหวานเป็นฝ่ายชนะทีมตาจอยไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อสองครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม
จะเอาตังค์อยู่ด้วย